YorYing .ออนไลน์สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ นี่คือความสุขค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ มาพร้อมกับแขกรับเชิญไอ้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือความสุขที่ส่งให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ที่เราจะได้มาเจอกันนะคะ เมื่อ weekend ที่ผ่านมานะคะบอกแล้วนะคะว่าเดียนได้มีโอกาสเข้าไปในสัมมนานะคะกับกูรูระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ Predicting the Future นะคะ และก็เป็นที่มานะคะของแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เพราะว่าท่านคือ Future อนาคตของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ช่องทางนะคะ 1. หารายได้เสริมเพิ่มเติม 2. หาช่องทางในการกระจายสินค้าของคุณนะคะ ไปในประเทศไทย แล้วก็อาจจะไปได้ในต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศจีนด้วย เพราะฉะนั้นต้องมาฟังต้องมาดูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันพิเศษเลยจริงๆค่ะ คอนเทนต์สำคัญนะคะ กูรูทุกท่านบอกนะคะว่าเทคโนโลยีนะคะ online marketing เนี่ยนะคะมาแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักขาก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะเดี๋ยวเป็นห่วงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ 84,000 กว่าท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะ ถ้าคุณนะคะยังไม่ได้ร่วงรู้นะคะถึงการทำนะคะ งานรุ่นใหม่นะคะ การใช้นะคะคอมพิวเตอร์ การใช้ IT และเทคโนโลยีในการทำมาหากินและช่วยงานของเรานะคะ ให้เร็วที่สุดนะคะ ง่ายที่สุดนะคะ คุณนะคะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ช่องทางของอาจารย์สันสถาพรนะคะ อันนี้ละค่ะจะเป็น shortcut ของคุณนะคะ ให้สำเร็จเสร็จสิ้นเลยทีเดียวนะคะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ตอนนี้นะคะโอ้โหเพื่อนเป็นแขกรับเชิญประจำของเรามา 3 ปีแล้วนะคะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ร่วงรู้นะ ตอนนี้กำลังฮอตนะคะ โอ้โห มีโฆษณานะคะ เยอะแยะมากมายใน education ของท่านนะคะ นั่นก็คืออาจารย์ฝนนรินทร์ฤทธิ์นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเพราะฉะนั้นเข้าไปนะคะ ดูได้เลยนะคะ เราจะมีช่องทางนะคะในการที่จะร่ำเรียนวิชานี้นะคะ ขอแนะนำนะคะ ศาสตร์ของอาจารย์ซันก่อนเลยค่ะ 11 คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok Line OA Line My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing 2021 11 บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจ ที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี 2021 เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน นี่แหละค่ะกูรูท่านนี้นะคะ คุณจะไปเรียน0 บาท หรือว่าจะไปเรียน100 บาทนะคะ หลายคนต้องกลับมานะคะ เพราะนี่คือของจริงนะคะ 14 วิชานะคะ ที่บริษัท telecom อันดับหนึ่งของประเทศไทยใช้ในการที่จะต้อง train พนักงาน พนักงานจะต้องรู้และทำเป็นจาก 14 คอร์สออนไลน์นี้นะคะ เรียนกันแบบบุฟเฟ่ unlimited 999 บาทนะคะ เพราะฉะนั้น Line ID มีแล้วใครสนใจนะคะ Take Action เดี๋ยวนี้เลยค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะในวันนี้นะคะเพิ่งออกอากาศนะคะ เป็นแขกรับเชิญของรายการเจาะใจของคุณดูนะคะ มาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะท่านจะเป็น CEO นะคนล่าสุดนะคะที่จะได้มาคุยกันนะคะว่าท่านคือหัวใจนะคะของ e-commerce นะคะ Social E-commerce นะคะแห่งแรกที่ได้เปิดตัวในประเทศไทยนะคะ และนี่คือความหวังอนาคตของคนไทยที่จะมีส่วนได้ประโยชน์นะคะ จาก Moomall อย่างเต็มที่ในวันนี้เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเดียนมีความตื่นเต้นนะคะ เหมือนกับได้คุยนะคะกับแจ็คหม่าของอาลีบาบา เพราะเขาคือผู้สร้างอนาคตให้กับประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยนะคะ คุณบุญชัย ลิ่มอติบูลย์ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ CEO ของ Moomall ค่ะ คุณบุญชัย ลิ่มอติบูลย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเอื้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่เปียกนะคะเพราะว่าที่นะคะ
สวัสดีครับ ได้ครับ
สมาชิกหลายคนนะคะ ในประเทศไทยแล้วก็ทีมงานหลายหมื่นคนนะคะ รู้จักคุณบุญชัยในนามของพี่เปียกนะคะอ้าว
ครับ ครับผม
วันนี้เนี่ยนะคะ ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้คุยนะคะกับ CEO ของ Moomall นี่ feeling เหมือนกับได้คุยกับแจ็คหม่านะ
โอ้โห <laughs>
เพราะว่าคือคุณบุญชัยนะคะหรือพี่เปียกเนี่ยกับแจ็คหม่าเนี่ยเหมือนกันคือว่าเป็น creator นะคะเป็นผู้สร้างนะคะ
ครับ ครับ
นะคะตัว Moomall แบบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะ ให้พี่เปียกนะคะ
ครับ
ช่วยแนะนำกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่มาฟังครั้งแรกว่าเอ๊ะ Moomall ได้ยินมาคุ้นๆ Moomall คืออะไรคะ
โอเค ง่ายๆสั้นๆนะครับ Moomall เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะครับที่ทำการตลาดแบบ Network Marketing เข้าใจง่ายๆก็คือปกติแล้วเนี่ย อีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มนะครับจะมีสินค้าเข้ามาขายเยอะแยะใช่ไหมครับและกำไรของการขายสินค้าเนี่ยเราก็จะไปทำการตลาดแต่วิธีการทำตลาดนะครับสำหรับแพลตฟอร์มอื่นๆอาจจะใช้วิธีการไปยิง ad นะครับหรือว่าไปจ้างพรีเซนเตอร์นะครับแต่วิธีการของ Moomall เนี่ยก็คือเราเอาค่าการตลาดตรงนี้กลับคืนให้กับผู้บริโภคนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคไปชวนเพื่อนนะครับไปชวนคนรอบตัวเข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์ม Moomall ของเราแล้วผู้บริโภคเหล่านั้นก็จะได้รับค่าการตลาดตรงนี้เป็นค่าตอบแทนครับผม
ง่ายๆสั้นๆเลยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมผู้ฟังว่าอันนี้เป็นเทรนด์ใหม่เนาะของโลกนะที่ว่าตอนนี้ก็มีการเริ่มจะทดลองทำมากันมาแบบสัก
ครับ ครับ
2-3 ปีแล้วแต่ว่า
ครับ
ยังไม่ work แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยมาเป็นรูปธรรมและคิดว่าตอนนี้ถึงเวลานะคะที่แพลตฟอร์มแบบที่เป็น
ครับ
network นะคะสำหรับในส่วนของ e-commerce เนี่ยตอนนี้เนี่ยมาแล้วนะคะและประเทศไทยนะคะ
ครับผม
Moomall นี่ต้องบอกว่าเป็นรายแรกๆเลยทีเดียวนะคะปรบมือต้อนรับหน่อยนะคะนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ประวัติในการทำงานนะคะแล้วก็ชีวิตคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตื่นเต้นไปตามดูได้นะคะในเจาะใจซึ่งเอาไปใส่ไว้ให้ใน status ด้วยนะคะแต่วันนี้เนี่ยนะคะถามในฐานะของ CEO นะคะว่านะคะคุณพี่เปียกเนี่ยนะคะตั้งใจที่จะทำ Moomall เนี่ยนะคะอยากจะให้ Moomall เนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับประเทศไทยในช่วงนี้ในวิกฤตนี้และเวลานี้คะ
ครับต้องบอกก่อนนะครับขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าโมเดลธุรกิจที่ Moomall กำลังทำอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบอีคอมเมิร์ซ ในประเทศไทยกับประเทศจีนนะครับประเทศจีนอาจจะเร็วกว่าเรา3ปี5ปีนะครับซึ่งโมเดลใกล้เคียงกันนี้เนี่ยตอนนี้เป็นที่นิยมมากที่เมืองจีนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาทำที่ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการนำเอาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับรีบเอามาทำในประเทศไทยก่อนสิ่งที่มีประโยชน์ก็คือว่า เราจะสามารถนะครับ รักษาค่าการตลาดไว้อยู่ในแพลตฟอร์มอยู่ในมือของคนไทยเองได้นะครับจะสังเกตเห็นว่าที่ประเทศจีนเนี่ยจริงๆเขา การทำสื่อทุกอย่างนะครับสื่อโซเชียลมีเดียทุกอย่างเนี่ยเขาเป็นสื่อของประเทศของเขาเองนะครับจะไม่ได้ที่จีนจะไม่ใช้ Facebook จะไม่ใช้ YouTube เลยนะครับแต่เนื่องจากประเทศไทยเราอาจจะสเกลไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับเลยไม่มีการสร้างแพลตฟอร์มเป็นของประเทศของเราเองนะครับดังนั้นเราก็เลยจะพึ่งพาสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ
ใช่
ของต่างประเทศซะส่วนใหญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องแลกกับการเสียค่าการตลาดตรงนั้นไปนอกประเทศด้วยนะครับซึ่งเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยนะครับปีหนึ่งเกือบ 20,000 ล้านบาทนะครับถ้าเกิดเราเอาเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยมาคืนให้กับผู้บริโภคนะครับที่สามารถแนะนำเพื่อนๆให้ซื้อสินค้าได้เหมือนกันเนี่ยนะครับใน Moomall ซึ่งจริงๆ Moomall มีทั้งสินค้าแล้วก็บริการใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดึงเม็ดเงินตรงนี้กลับมาในประเทศเราได้นะครับอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับ ถ้ายกตัวอย่างสมมุติเราดึงกลับมาได้ 10% มันคือ 2,000 ล้าน 2,000 ล้านเนี่ยกระจายให้กับผู้บริโภคคนไทยนะครับเราก็จะมี รายได้นะครับเราก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาปัจจัยอื่นๆได้เลยครับผม
แหมนี่นะ พี่เปียกนะคะดูไว้ 2,000 ล้าน แต่ถ้าเกิดเรียนเองเนี่ยแต่แอบคิดในใจนะ ถ้าเกิดว่าโอ้โหเงินมันไหลออกไปเนี่ยนะประเทศเราประเทศเดียวเนี่ยเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นรัฐเดียวเนาะเป็นรัฐหนึ่งของมณฑลหนึ่งของเมืองจีนใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราดึงกลับมาได้สัก10,000
ใช่ครับ
ล้าน แล้วเอามาแบ่งประชาชนเนี่ยโอ้โหเนี่ยพี่ว่ามันสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะ
อืม ใช่เลยครับใช่เลยครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถามนะคะพี่คุณถามพี่เปียกว่าพี่เปียกเนี่ยนะคะอย่างแต่ที่ดูไว้เนี่ยพี่เปียกคิดว่า Moomall เนี่ยนะคะต้องการที่จะให้อะไรกับคนไทย นะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าพูดถึงเฟสนะมันก็เป็นของพี่มาร์คถูกป่ะเพราะฉะนั้นคือทำอะไรมาพี่มาร์คก็รวยอ่ะรวยคนเดียวเข้าตลาดก็พี่มาร์คก็ยังรวยอยู่ดีนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น
อืมครับ ครับ
Moomall เนี่ยนะคะเราเข้ามาในประเทศไทยพี่เปียกอยากจะคิดว่าคนไทยอะไรจะได้อะไรจากตรงนี้คะ
ผมมองว่า Moomall เนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นแพลตฟอร์มของผมนะครับผมเป็นแค่คนทำให้มันเกิดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าจำเป็นต้องมีส่วนร่วมจาก ทั้งผู้บริโภคทั้งจากผู้ขายนะครับเจ้าของสินค้าหลายๆส่วนเข้ามาร่วมกันถึงจะทำให้ Moomall เนี่ยเติบโตแล้วก็ขยายยิ่งใหญ่ไม่เพียงแค่ในเมืองไทยนะครับเราก็คาดหวังจะไปประเทศอื่นๆเริ่มจากเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศอื่นๆที่ไกลขึ้นไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าโมเดลลักษณะนี้เนี่ยมันพิสูจให้เห็นละใช่ไหมฮะที่เมืองจีนเนี่ยมัน work นะครับเพราะฉะนั้นในประเทศไทยของเราเองผมเชื่อว่ามันก็ต้องสำเร็จได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะมอบให้นะครับผม จะใช้คำว่าเราเนื่องจากว่าไม่ใช่ตัวผมเองคนเดียวนะครับเพราะว่าผมทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเปล่าๆนะครับไม่มีใครเอาสินค้ามาขายหรือไม่มีผู้บริโภคที่ช่วยกันแนะนำเนี่ยแน่นอนว่ามันเกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Moomall นะครับสิ่งที่เราจะให้กับผู้บริโภคก็คือรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในยุควิกฤต ใช่ไหมฮะยุควิกฤตโควิดเนี่ยเราขาดรายได้จากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุด รายได้ที่เราต้องเสียไปให้กับต่างประเทศด้วยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยไม่ได้นะครับแต่เรายังมีเงินอีกมากมายหลายส่วนเลยที่เรายังต้องเสียไปให้ต่างประเทศเป็นค่าการตลาดค่าโฆษณานะครับอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดทุกคนร่วมกันเข้ามาช่วยกันจับจ่ายใช้สอยนะครับและชวนเพื่อนฝูงเข้ามาจับจ่ายใช้สอยใน Moomall นะครับเราจะสามารถดึงค่าการตลาดเหล่านี้ที่ประเทศไทยขาดดุลใช่ไหมฮะต้องจ่ายออกไปที่ต่างประเทศเนี่ยกลับมาอยู่ในมือคนไทยครับผม
โอ้โห เยี่ยมเลยนะคะ สุดยอดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ อย่างที่บอกไปนะว่านี่คือเทรนด์ใหม่ล่าสุดเลยนะ ที่คุณสามารถที่จะมีส่วนได้ตรงนี้นะ เรียกว่าเป็นของเรา คือของคนไทย คราวนี้มีอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอาจจะงง เอ๊ะ แล้วฉันจะได้ยังไง ฉันจะได้ยังไง นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อของ มันจะเคยมีโปรแกรมที่เรียกว่า
ครับ
cashback นะคุณผู้ชมก็อาจจะได้ตรงนั้นละ cashback 1 way 1 ช่องทางนะคะแต่
ครับ ครับ
ในส่วนของ Moomall เนี่ยนะคุณผู้ชมผู้ฟังหลังจากที่ได้ศึกษามาวันนี้อยากจะให้ CEO เนี่ยบอกเองเลยว่าอันเนี้ยมันคืออะไรที่มันสุดยอดและมันจะบอกถึงจุดแข็งของ Moomall ด้วยนะคะวิธีการที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคนไทยเนี่ยจะมีส่วนได้ประโยชน์ได้เม็ดเงิน cashback จาก Moomall เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณเปี๊ยกคะ
ครับ ผมอยากให้มองง่ายๆอย่างนี้ครับสินค้าทุกอย่างนะครับมีค่าการตลาดผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเราซื้อยาสีฟันสักหลอดหนึ่งใช่ไหมฮะ ราคา100 บาทนะครับในนั้นเนี่ยแน่นอนว่าผู้ผลิตสินค้านะครับต้นทุนไม่ใช่100 บาทแน่ๆใช่ไหมต้นทุนอาจจะ50 บาทมีค่าบริหารจัดการอีก20 บาทนะครับอาจจะมี ค่าการตลาดอยู่30 บาทนะครับเราลองนึกภาพว่า30 บาทตรงนี้เนี่ยปกติแล้วนะฮะทางเจ้าของสินค้าต้องเสียให้ใครใช่ไหมเขาต้องเสียให้กับช่องทางการขายและ ช่องทางการทำตลาดยกตัวอย่างเช่นเขาเอาไปขายใน ร้านสะดวกซื้อสักร้านหนึ่งถูกไหมฮะเขาก็ต้องมีการจ่ายค่าที่เรียกว่า GP หรือว่าจ่ายค่าส่วนต่างให้กับร้านสะดวกซื้อนั้นเพื่อไปกระจายสินค้าของเขาอยู่ ในร้านต่างๆทั่วประเทศใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิด สินค้าตัวเดียวกันมาขายอยู่ใน Moomall นะครับแน่นอนว่าเราก็จะมีการ ให้ทางเจ้าของสินค้าเนี่ยแบ่งค่าการตลาดตรงนี้ออกมาเหมือนกันนะครับแต่ Moomall ไม่ได้เอาสินค้าตรงไม่ได้เอาค่าการตลาดตรงนั้นไปกระจายร้านค้าอะไรต่างๆใช่ไหมแต่เรากลับคืนไปให้กับผู้บริโภคคนที่แนะนำสินค้าตรงนั้นให้กับเพื่อนของเขานะครับยกตัวอย่างเช่นตะกี้นี้ผมบอกว่ามี30 บาทใช่ไหมเราอาจจะแบ่งออกมาเป็นก้อนเล็กๆ10
ค่ะ
บาท10 บาท10 บาทได้3ชิ้นได้3ก้อนถูกไหมฮะถ้าเกิดนาย A แนะนำนาย B นะครับนาย A ก็จะได้10 บาท ถ้าเกิดนาย B แนะนำนาย C นะครับนาย B ได้10 บาทนาย A ก็ได้10 บาทด้วยนะครับและนาย C แนะนำนาย D ใช่ไหมฮะนี่เป็นก้อนที่3ละถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนาย C นาย B และนาย A ก็จะได้ค่าการตลาดตรงนี้กลับมาด้วยนี่คือวิธีการของ Network Marketing นะครับซึ่งผมคิดว่ามันมีประสิทธิภาพมากๆเลยในการ สามารถชวนเพื่อนนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้นั้นจะสร้างรายได้ได้มากขนาดหลายหมื่นหลายแสนอยู่ด้วยตัวเองได้หรือเปล่าแน่นอนว่าถ้าเกิด ใครที่ขยันนะครับชวนเพื่อนๆชวนเพื่อนฝูงไม่แค่นั้นอาจจะทำการตลาดออนไลน์นะครับโปรโมตตัวเองอันนั้นก็เป็นไปได้แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งนะครับการที่เข้ามาซื้อจับจ่ายใช้สอยเนี่ยแล้วเราได้การค่าการตลาดตรงนี้กลับมาเนี่ยมันถือว่าเป็นส่วนลดด้วยอย่าลืมใช่ไหมฮะเพราะนั้น100 บาทที่คุณเสียไปเนี่ยถ้าคุณชวนเพียงแค่เพื่อนฝูงรอบตัวนะครับแล้วเขามีการไปชวนเพื่อนต่อคุณอาจจะได้100 บาทกลับมาโดยที่ไม่ต้องเสียค่าสินค้าตรงนั้นเลยก็ได้นะฮะและแน่นอนว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดถึงถ้าเกิดคนคนนั้นขยันนะครับหรือมีวิสัยทัศน์ในการต่อยอดเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะทำรายได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนเลยก็ได้ครับผม
โอ้เยี่ยมเลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าเป็นจุดนะคะคุณผู้ชมเป็นจุดที่เด่นที่สุดตอนนี้เลยนะคะ ในการทำที่พวกบรรดา Network Marketing นะคะหรือว่าเป็น MLM นะคะทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็จะมีการจ่ายเป็นรายเดือน เป็นรายสัปดาห์นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ Moomall มาแรงที่สุดนะคะ การจ่ายเนี่ยนะคะ จ่ายเป็นแบบไหนคะ
โอเค ต้องอธิบายให้ทราบนิดนึงนะครับว่าจริงๆ Moomall เราเป็น
ค่ะ
e-commerce platform นะครับ ซึ่ง ตามกฎหมายบ้านเราเนี่ย e-commerce platform เขาเรียกว่าเป็นการตลาดแบบตรงนะครับ แต่ลักษณะการทำ ขายตรงหรือ MLM เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยจะเรียกว่าขายตรงนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องการ จ่ายเงินค่าผลตอบแทนให้กับสมาชิกนะครับ แต่Moomall ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะครับ เพราะฉะนั้น ค่าการตลาดเราสามารถจ่ายได้เป็นรายวันนะครับ และสามารถจ่ายได้ real time ด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่น วันนี้นะครับผมแนะนำสินค้าให้พี่เอื้อง พี่เอื้องซื้อปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมี ตะกี้นี้ที่พี่เอื้องพูดถึงตรงส่วน cashback เนี่ยกลับมาที่ผมทันทีนะครับ เมื่อพี่เอื้องมีการกดยืนยันรับสินค้าแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งการจ่ายที่เป็นแบบ real time หรือว่าทันทีเลยนะครับ เมื่อคนที่เราแนะนำสินค้าได้รับสินค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีการคำนวณ ผลตอบแทนอีกส่วนหนึ่งแบบรายวันนะครับ แล้วก็จะมีแบบรายเดือนด้วยนะครับ คือจะมีแบ่งเป็นส่วนๆ ซึ่งเราก็จะสามารถรับรายได้อยู่เรื่อยๆเลยครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยนะคะ จ่ายแบบ real time จ่ายแบบรายสัปดาห์ แล้วก็จ่ายเป็นแบบรายเดือนนะคะ นี่นะเพราะอย่างน้อยคือจ่ายรายวันได้เนี่ยเนาะ
ครับ รายวันครับพี่รายวัน
เออใช่ค่ะคือรายวันเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวรายวันเนี่ยมันทำให้เราเป็นเรียกว่าเป็นค่ากับข้าวสำหรับใครหลายๆคนเนาะค่าอาหารรายวันเนี่ยได้คือไม่ต้องรอเลยทีเดียวนะเพราะมันมาเนี่ยมันเยอะมากคืออันนี้คือเป็นเสน่ห์ของMoomallว่ามันเร็วที่สุดเลยตอนนี้นะคะ
ใช่มีรายวัน ครับ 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 ครับ
ย้ำเลยนะคะว่า payment เนี่ยเป็นรายวันได้นะคะ อีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่บางทีคนไทยยังไม่ทราบนะคะว่าอันนี้มันเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยในการที่จะทำนะคะในตัวของ e-commerce นะคะแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีทีมเทคโนโลยีที่แข็งแรงแล้วก็แข็งขันนะคะอันนี้เนี่ยนะคะอยากจะให้นะคะพี่เปียกช่วยเล่าให้ฟังว่าโอ้โหทีมของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค ทีมพัฒนานะครับเนื่องจากว่าจริงๆตัวผมเองเนี่ยเคยใช้ชีวิตแล้วก็มีประสบการณ์ทำงานอยู่ที่ประเทศจีนมาประมาณ15ปีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมีทีม นักพัฒนาเนี่ยอยู่ที่ประเทศจีนด้วยแล้วก็ตอนนี้เราก็มีทีมเริ่มสร้างทีมที่เมืองไทยละนะครับเพราะว่าเราเริ่มจะมีการ ทำการเชื่อมต่อกับ partner ต่างๆในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่าประเทศจีนใช่ไหมเขาเป็นผู้นำทางด้านอีคอมเมิร์ซของโลกนะครับมีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้ง center ของการพัฒนาเนี่ยไว้ที่ประเทศจีนนะครับแต่แน่นอนว่าเรื่องการ localize หรือว่าเรื่องการทำให้ แอปของเรานะครับแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเข้ากับประเทศไทยเข้ากับผู้ใช้คนไทยได้มากที่สุดเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีทีมไทยด้วยนะครับผสมผสานกันครับผม
นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณผู้ชมได้ต้องทราบนะคะต้องทราบว่าเทคโนโลยีเนี่ยคือมัน expensive ต้องบอกแล้วเทคโนโลยี expensive แล้วมันก็ต้องรวดเร็วนะฮะและอย่างที่คุณเปียกได้บอกเอาไว้ก่อนแล้วว่าเมืองจีนเนี่ยเขาไปก่อนหน้าเราเนี่ยนะคะ3-4 ปีเลยทีเดียวถึง 5 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะนี่คือจุดแข็งนะคะของ Moomall นะคะขอให้เวลา 1 นาทีค่ะคุณเปียกค่ะฝาก Moomall กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ
โอเค ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า e-commerce นะครับเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆไม่ใช่แค่คนไทยคนทั่วโลกเลยเพราะว่าเราตอนนี้ออกไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างลำบากขึ้นนะครับกว่าแต่ก่อนนี้ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้เคยซื้อของบน e-commerce นะครับผมเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วมันต้องเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในการเลือกซื้อนะครับเลือกที่จะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยในแพลตฟอร์ม e-commerce เนี่ยมันมี Moomall นะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เมื่อคุณใช้จ่ายในนี้แล้วคุณสามารถได้เงินคืนกลับมาไม่ใช่แค่ เป็นส่วนลดเท่านั้นนะครับยังสามารถเพิ่มรายได้หรือบางคนสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยด้วยซ้ำครับผมอยากจะฝาก Moomall ไว้กับ ประชาชนคนไทยทุกคนด้วยนะครับ
กราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ